ในที่สุด Stick War สาม ก็จะมี unit General ที่เป็นของ Chaos สักทีนะฮะ นี่ครับ ใช่ครับ มันคือ Marrowkai พ่อมดโครงกระดูกของเรานั่นเองนะฮะ อย่างที่เห็นในคลิปนะฮะว่า Marrowkai อ่ะจะมี สาม skill แล้วก็มีการโจมตีธรรมดาอีกหนึ่ง skill นะฮะ ก็จะมี Hellfist Summon แล้วก็ Leap นะฮะ ที่จริงมันอ่านว่า Reaper นะฮะ แต่เขาทำให้สั้นลงนะฮะ skill Reaper มันก็จะถ้าใครจำได้นะฮะในภาค Legacy มันก็จะเป็นการที่เดทไคเนี่ย ซึ่งก็คือ Marrowkai ในภาค Legacy อ่ะ มันจะใช้ Reaper ไปดึง unit ของเรามาเนี่ย แล้วพวกเขาก็จะตี unit ของเราที่ดึงไปอย่างง่ายๆนะฮะ แล้วมันก็จะมี skill สองเนาะก็คือ Summon มันก็จะเสกซอมบี้ออกมานะฮะ เผื่อใครจำไม่ได้ในภาค Legacy มันก็จะมีเหมือนกันนะฮะ ส่วน skill ต่อมานะฮะ ก็จะเป็น skill Hellfist นะฮะ เผื่อใครจำไม่ได้มันอยู่ใน Stick Empire นะฮะ ก็จะเป็น skill เสกมือออกมาจากดิน แล้วก็จะทำ damage จำนวนหนึ่งนั่นเองนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะสำหรับ Marrowkai unit Chaos General ตัวแรกของ Stick War สามนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะสำหรับ Marrowkai ก็มาแน่นอนนะฮะ อัปเดตหน้า ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ sub ก็ไปละบ๊ายบาย